เตือนด่วนล่าสุดนะครับอีก ห้า ชั่วโมงจะมีกลุ่มฝนหนักเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยโดนหมดหลายพื้นที่หนักสุด ยี่สิบ จังหวัด สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่อไปนะครับ เรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมจนถึง สิบห้า มีนาคมนะครับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับล่าง ก็ยังคงปกคลุมไทยอยู่เป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกดังกล่าวเขาก็มีการตวัดนะครับพัดยกเป็นลมใต้ปกคลุมไทยตอนบน แล้วอ่าวไทยกับทะเลจีนใต้มีความชื้นอยู่ ความชื้นเหล่านั้นมันก็จะโดนลมพาเข้ามาในบ้านเรา ดังนั้นไทยเราก็มีโอกาสนะครับที่จะมีความชื้น ประกอบกับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และอีสานตอนบน มีลมตะวันตกปกคลุม ลมใต้ขึ้นไปแล้วไปพัดสอบกับลมตะวันตก มันก็จะเกิดการพัดสอบของลมสองทิศทาง ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนมีโอกาสมีฝนจากลมพัดสอบ สำหรับในส่วนของลมบนสูงจากพื้นดินประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตร เราก็จะพบว่าตอนนี้มีการพัดยกของลมห้าร้อยในพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ก็จะมีลมฝ่ายตะวันออกปกคลุม ดังนั้นไทยตอนบนเป็นลมฝ่ายตะวันตกปกคลุม แต่เขามีการพัดยกเฉียงตามลูกศร นั่นแหละมันจะสนับสนุนให้มีการยกตัวของฝน ส่วนภาคใต้มีลมตะวันออกปกคลุม ส่วนเส้นความกดอากาศนะครับในช่วงนี้จนถึง สิบห้า มีนาคม ยังไม่มีมวลอากาศเย็นลงมา ดูจากเส้นความกดอากาศแล้ว เส้นพันสิบห้า เส้นพันสิบหก ขยับขึ้นไปนะครับในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้และไต้หวันนะครับ ดังนั้นนะครับ สิบสอง จนถึง สิบห้า มีนาคม ไทยเราก็ต้องระวังเรื่องของฝน ซึ่งมาดูกันว่าจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนมากที่สุดคือจังหวัดอะไรบ้าง โดยในวันที่ สิบสอง ก็จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่อ่าวไทย เนื่องจากลมตะวันออกและลมใต้ปกคลุมในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชนะครับ มาดูตอนบ่ายในวันที่ สิบสอง มีนาคม ก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกในจังหวัดตรัง จังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนไทยตอนบนก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดนครราชสีมา คอนบุรี อำเภอปากช่อง ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพและปริมณฑล วงเวียนสระแก้ว อ่างทอง นครนายก ชลบุรี พัทยา ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ก็ต้องระวังนะครับ จังหวัดเหล่านี้ก็มีโอกาสมีฝนตกได้ มาดูช่วงเย็นในวันที่ สิบสอง ฝนมันก็เคลื่อนตัวนะครับตามลมห้าร้อยซึ่งฝนจากพื้นที่ภาคกลางจากนครราชสีมาก็จะเข้ามาตกในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ พยัคฆภูมิพิสัย ศิลาลาด ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ รวมถึงพื้นที่อุบลราชธานี ยางชุมน้อย มุกดาหาร นิคมคำสร้อย อำเภอโพชัย โพนทอง บ้านแดง กุฉินารายณ์ นามน ส่วนตอนค่ำในวันที่ สิบสอง มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร นครพนม มาดูในวันที่ สิบสาม ตอนเช้า เราก็จะพบว่าส่วนใหญ่มีฝนตกตามชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร นครศรี พัทลุง และจังหวัดสงขลา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีโอกาสมีฝนตกเหมือนกัน เพราะบริเวณหัวเกาะสุมาตรา มันมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ ส่วนไทยตอนบนในวันที่ สิบสาม ตอนเช้า ก็มีฝนตกในจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์นะครับ มาดูในช่วงบ่ายในวันที่ สิบสาม พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกหลายจังหวัดนะครับ ในจังหวัดสตูล จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราช กระบี่ สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต ตะกั่วป่า ส่วนไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ชุมแพ บ้านหนองอีเลิง เกษตรสมบูรณ์ อำเภอปากช่อง คอนบุรี นครราชสีมา นางรอง โนนดินแดง บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ขุขันธ์ กันทรลักษ์ มีฝนตก ภาคตะวันออก มีฝนตกในจังหวัดชลบุรี พัทยา ระยอง อำเภอแกลง จันทบุรี ตราด สอยดาว ในวันที่ สิบสาม ตอนบ่าย สำหรับตอนเย็นในวันที่ สิบสาม ไทยตอนบนฝนตกกระจายตัวหลายพื้นที่ ภาคใต้มีฝนตกลดลง มีบ้างในจังหวัดชุมพร และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ไทยตอนบนมีฝนตกหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรี ห้วยกระเจา หันคา บ้านไร่ อุทัยธานี ลานสัก นครสวรรค์ หนองบัว สะโปด วิเชียรบุรี หนองไผ่ บำเหน็จนรงค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร ชัยภูมิ บัวใหญ่ บ้านไผ่ ชุมแพ ขอนแก่น บ้านนาคำ บ้านดงสวรรค์ กาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ มุกดาหาร นครพนม สกลนคร บ้านธาตุ นาว่า พรเจริญ ในวันที่ สิบสาม ตอนเย็น ส่วนตอนค่ำในวันที่ สิบสาม ฝนตกลดลงไปบ้าง และอาจจะมีฝนตกอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญ ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี นิคมคำสร้อย สายมูล ป่าติ้ว ยโสธร เสลภูมิ โพนทอง คำเขื่อนแก้ว มุกดาหาร ดอนตาล มีฝนตกนะครับ มาดูในวันที่ สิบสี่ ตอนเช้า ทั่วไทยไม่มีฝน ตอนบ่ายในวันที่ สิบสี่ ทั่วไทยมีฝนตกน้อยมาก อาจจะมีฝนตกในจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนตอนค่ำในวันที่ สิบสี่ พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีฝนตกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ ส่วนไทยตอนบนไม่มีฝน มาดูในวันที่ สิบห้า ตอนเช้า ทั่วไทยไม่มีฝน ตอนบ่าย พื้นที่ภาคใต้ก็มีฝนตกในจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง สุราษฎร์ นครศรี สตูล พัทลุง สงขลา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงภาคตะวันออกก็จะมีฝนตกในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ ตอนเย็นในวันที่ สิบห้า ทั่วไทยฝนตกลดลง อาจจะมีภาคใต้บ้างตามจังหวัดที่ผมเอ่ยไปนะครับ ในวันที่ สิบห้า ตอนค่ำมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตจนถึงจังหวัดสตูล ซึ่งฝั่งอันดามันก็ต้องระวังฝนตกหนักในวันที่ สิบห้า ตอนค่ำนะครับ ซึ่งสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้ในช่วง สี่ วันหลังจากนี้นะครับ จังหวัดไหนที่มีฝนตกก็ต้องระมัดระวังเรื่องลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าด้วยนะครับ เพราะว่าฝนมันจะมาพร้อมกับลม และฝนมันจะมาพร้อมกับฟ้า และตอนกลางวันหลายพื้นที่ อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้น และอากาศก็จะแปรปรวน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวอากาศร้อน เพราะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาเข้ามาในช่วงนี้ แต่ข่าวดีนะครับสำหรับหลายคนที่ต้องการความเย็น หลังจาก สิบห้า มีนาคมนั้น มันจะมีมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมในบ้านเรา แล้วมวลอากาศเย็นดังกล่าวนะครับ เขาจะเข้ามา แล้วมาปะทะกับความร้อน หลังจากนั้นก็จะเกิดแนวปะทะอากาศก่อน แล้วอุณหภูมิก็จะลดลงในหลายพื้นที่ และเมื่อมวลอากาศเย็นลงมา พื้นที่ภาคใต้ต้องระวัง เพราะมวลอากาศเย็นมาแล้ว เขาจะมาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีโอกาสมีฝนตกและคลื่นลมแรงหลังจาก สิบห้า มีนาคมนี้ ดังนั้นข้อมูลข่าวสารเป็นยังไง ติดตามกันต่อในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ย้ำกับทุกๆคนนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะมีกำลังใจมากๆนะครับ เมื่อทุกคนกดไลค์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ